เหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขา คือตรงนั้นคนเยอะมากนะ
อืม
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่ผมด้วย
มัน
บางทีอ่ะมันจะต้องเผื่อใจคิดไว้บ้างว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเราสองคนเราก็ควรจะคุยกันสองคน ก็คือจริงๆแล้วอ่ะได้ยินตั้งแต่คือเรื่องมัน พอถ้าเกิดว่านับย้อนจากวันนี้ก็ประมาณเดือนนึงแล้วใช่ไหม คือตอนแรกที่ฟังอ่ะ ผมก็มีความรู้สึกว่ามันหมายถึงเราหรือเปล่า
อืม
ผมก็คิดอยู่ว่าหมายถึงเพราะว่าไอ้เหมือนว่ารายละเอียดที่อาร์ตให้มามันก็เดาได้ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่อาร์ตพูดเนี่ย ถ้าผมจะรู้เรื่องผมรู้เรื่องอยู่เรื่องเดียว
อืม
ก็คือที่อาร์ตบอกว่าเราอะพูดเรื่องของเขาคือณตอนนั้นนะผมก็ยอมรับว่าผมมาพูดเรื่องของเขา
อืม
ตอนที่เขามีประเด็นที่ว่าออกจากช่อง3 เราก็คุยเรื่องการที่อาร์ตออกจากช่อง3 มันทุกคนก็รู้อ่ะ
อ๋อ อ่า เออ
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนคุยคนเดียวคือมีคนมาเล่าพอมีคนมาเล่าแล้วตอนวันนั้นก็คือมีนักแสดงอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีคนมาเล่าว่าอาร์ตออกไปแล้วเราก็เอาอาร์ตออกไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ผู้จัดการคนเดียวกัน
อืม อืม
เราก็เลยเอาอาร์ตออกไปแล้วแล้วก็คุยตรงนั้นนะครับแต่คราวนี้
อืม
อาร์ตเนี่ยจะรู้จากใครว่าเราพูดว่าอะไรเนี่ยผมไม่รู้ส่วนในเรื่องอื่นๆที่อาร์ตพูดมาผมไม่รู้เรื่องเลย
อืม เออจริงๆได้มี
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าดูจากรายละเอียด
เออ
มันก็ คือผมไม่รู้เรื่อง
จริงๆปกติคือสนิทกันไหมคะพี่ก้อง
คือเรามาด้วยกันคือเรามาจากการประกวดด้วยกันคือประกวดตอนนั้นนะช่อง3หานักแสดงปี
อืม
2008 ถึงวันนี้ก็15
อ่า
ปีแล้วครับเรามาแบบคือมันไม่ได้เป็นการประกวดอย่างเดียว
เออ อืม
มันปีนั้นมันประกวดไม่เสร็จ
อืม
ช่อง3ก็เอานักแสดงทุกคนเลยมาเข้าคลาสเข้าแล้วก็มาเรียนการแสดงมาอยู่ด้วยกันคือ20คนเนี้ยแล้วสุดท้ายก็คัดเลือกมาจนเหลือพวกเราอยู่ไม่กี่คนเนี่ย
เออ เออ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในรุ่นเดียวกันนะก็เหลืออยู่แค่3คน
อืม
มันก็มีกันอยู่เท่านี้ครับคือผมก็สงสัยว่า <laughs> เอาจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยการที่ว่าถ้าเกิดว่าจะผิดใจอะไรนะครับ
เออ อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงผมหรือยังก็ไม่รู้นะเพราะว่าอาร์ก็ไม่บอกถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยถาแบบว่ามีสงสัยคือเราเพื่อนกันน่ะ
อ่า อืม้
ก็โทรหาได้ถามได้แล้วก็ไม่ต้องรอมาถึงวันนี้เอาตั้งแต่วันนั้นเลย
เออ อืม เออ
ไม่งั้นถามว่าคือหลังจากที่เราคุยเรื่องนั้นเสร็จแล้วเราได้คุยกับอาร์ตอีกไหมครับ
ไม่ได้คุยครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าไม่คุยเนื่องจากว่าผมว่าเป็น10นะ10ปี
กี่ปีแล้วว่าครับผม
อืม
ที่หมดสัญญาไปไม่ได้คุยเลยคือณตอนนั้นน่ะจำได้คือมันนานมาก
อืม
<laughs> มันนานมากแต่ผมมาจำได้ว่า มีเหมือนกับว่า เหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจ
อืม
ว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องสัญญานี่แหละ ว่าหมดสัญญากับช่องหรือยังที่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบคือตรงนั้นคนเยอะมากนะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่ผมด้วยนะ
อืม อืม มันจะกลายเป็นประเด็นว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเอาชื่อเขาไปพูดในวงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผมคืออย่างนี้ อาจจะคืออย่างนี้ครับผมว่านะ มันมีบุคคลที่สาม
อ่า
ซึ่งอย่างตัวเขาเองเขาก็พูดถึงว่ามันมีบุคคลที่สามก็นั่นแหละบางทีอ่ะมันจะต้องเผื่อใจคิดไว้บ้างว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเราสองคน
อืม
เราก็ควรจะคุยกันสองคน
อืม
อย่าผ่านบุคคลที่สามหรือว่าถ้าเกิดว่าฟังบุคคลที่สามมาพูดถึงผมหรือผมฟังอีกคนนี้แล้วพูดถึงอาร์ตเรื่องมันเปลี่ยนได้หมดเลย
อืม
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันไม่มีใครผิดทั้งเขาทั้งเรา
อืม
ถ้าเกิดมันจะเกิดก่อนเข้าใจผิดเพราะบุคคลที่สามเฮ้ยยกหูโทรหาเลย